ครับพี่น้อง ย่างมาเบิ่งทางด้านข้างบ้านครับ ข้างบ้านมาเบิ่งต้นกล้วย ต้นกล้วย กล้วยน้ำว้าครับ ได้พันธุ์มาจากอยุธยาครับ งามครับพี่น้อง งามคักต้นกล้วย ก็บ่ได้เบิ่งอิหยัง บ่ได้เฮ็ดอิหยังมันหลายครับ มันตั้งงามของมันเองครับ ได้กินไปสองเครือแล้วล่ะครับ กล้วยน้ำว้าอันนี้ ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาว อากาศก็เริ่มสบายดีครับ บ่เซอะแซะคือจั่งหน้าฝนครับพี่น้อง สระหลังบ้านครับ ก็เพิ่งเบิดหน้าฝน บ่ทันได้ตัดหญ้าปานใดครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งกอบัวจักหน่อยก่อน ก็สิค่อยทยอยตัดหญ้าไปครับ หลังบ้าน ก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อยู่ ร่มรื่นดีครับ ต้นไม้หลายหลังบ้าน สระน้ำ บัวสีม่วงครับ บัวสีม่วง อันนี้ก็ได้พันธุ์มาจากกันเขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่นครับ มาปลูกแต่ปีกายนี่ครับ ก็โอเคอยู่ครับ ตกมาปีนี้ก็สระหลังบ้านก็ไคอยู่ครับ บ่เป็นสระที่น้ำขาวขุ่นคือแต่เก่าครับ แต่เก่านี่น้ำสิขาวขุ่น มันเป็นสระโล้นๆ ครับ บ่มีวัชพืช บ่มีพืชน้ำเนาะครับ ปีนี้ก็เริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา มีพืชน้ำ มีบัว มีหยังครับ ผักตบนี่เขาเอาถิ่มครับ แต่อยู่นี่เอามาปลูก เอามาถิ่มไว้ครับ เอามาปีนี้แหละครับ ถ้าเบิ่งว่ามันสิยังบ่ ให้มันเป็นสระที่สมบูรณ์จักหน่อยครับ คือน้ำมันสิบ่ขาวขุ่น แต่ก่อนมันโล้นๆ ขาวขุ่นครับ บ่โอเคปานใดครับ มื้อนี้ก็ขออัปเดตครับ สภาพบรรยากาศหลังบ้าน เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ